ผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วเนาะครับส่องสายฟ้าพารวยครับผม
แต่ว่าเพิ่นคือ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกสองทางหนึงเนาะครับผม
เจ้าของเลขคือว่าไป
มื้อนี้ก็มาอยู่ที่ร้านตัดผมอาจารย์สิงห์เนาะ
เอา
เซียนบ่ถือ
ครับผม
แต่ว่าตัดผมดูอยู่บ่นี่
ตัดดูอยู่ครับ
ตัดดูเจ้าเคยถือเลขนำอาจารย์สิงห์บ่เจ้าเป็นอีกหัวหนึ่งที่จะได้บอกผ่าน
ขาประจำ
เอฟ ซี ได้ว่า เจ้ามาตัดเลขตัดเลขตัดผมนี่
ตัดผม
ถือเลขบ่
ก็งวดถึงงวดบ่ถึงแล้วครับ
แต่ว่าเพิ่นเขาดีบ่
เขาดีอยู่ได้ทราบเอาน้ำเราเขาดีอยู่
แม่นบ่ถือนำเพิ่นอยู่บ่ป่านนี้
ก็ถืออยู่หันเทื่อละหน่อยเดี๋ยวผมนะ
ค่ะ
เลขเพิ่นถือคู่งวด
แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าคู่งวดนะนะ
แต่ว่าซื้อบ่เป็น
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
กะ
ซื้อบนบ่ลงล่าง ซื้อล่างบ่ขึ้น
อันนี้เฮาก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นมาตัดผม
ซื้อบ่
เลขที่มันจะปล่อยมากนะของข่อยเป็นเลขดับเอง
ค่ะ
<laughs> ผมข่อยมันเป็นหลายเรื่องเลยถามตรงถามตรงเลขข่อยนั่นแต่ไม่ข่อยกับฟอกกันละ
ค่ะ
ถ้าไม่เลขไพ่สิ
ค่ะ
เออถ้าตรงกันเมื่อนี่บ่ออกก็สังเกตเด้
ค่ะ
พยายามให้มันหลีกของเฮาไปนะ
เฮาสิได้ว่าถือคือถือของเฮาไปโลดติ
บ่ของเขากับของเขาของเฮากับของเฮาบ่ให้มันเลขผสมกันนะ
สูตรไปสูตรมันเนาะพอสิงห์เนาะ
ค่ะ
เออถ้ามันผสมของเฮานี่
เฮาก็มีสิทธิ์ผู้เดียวแหละ
หวยอัดเลยเหรอเนาะซื้อเลยแล้วถ้าผู้นั้นกับตรงผู้นี้กับตรงนี่ข่อยสังเกตแต่นี่คือหลังหลายปีแล้วข่อยสังเกตต้องถอย
ค่ะ
อดบ่ได้ก็ให้ซื้อหน่อยมันบ่ถือ
ค่ะ
ถ้าส้นกันนะบัดนี้คนว่าเอามีแต่มันส้นมันออกจากแล้วข่อยมีแต่คืนจังซี่
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ข่อยว่าข่อยฟ้องแล้วว่าเลขคุณเลขคุณบ่เลขคุณบ่มาส้นเด้
ว่านี่ ค่ะคือว่าจังไดก่อคือว่าฝันดีบ่
วายอย่าบอกความฝันเถอะเจ้าสิ
บ่เมื่อกี้ว่าจังไดก่อเมื่อกี้นี่ว่าอิหยังก่อเข้าและล่ะคือจังไดก่อ
ฮะ เข้าแล้วเอ้าเรียบร้อย
ค่ะ
โอ้เย็นหัวดีกว่า
เข้าแล้วเอาครับท่านผู้ชมมื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นมาจังซี่พอสิงห์
เออบอกมา
อยากให้จับสามตัวให้
โอ้ยเจ้าเลยเขาสิซื้อเลขบ่ได้
สามตัวไหม
ซื้อบ่ได้เลยเอาแม่ข่อยลงปั๊บข่อยข่อยกับผู้หนึงสิซื้อเลขบ่ได้เลยวันที่สามสิบเอ็ดจึงมือสิขายแบบไม่อั้นวันที่วันที่หนึ่งซื้อซื้อขายตามอั้นแต่ว่าซื้อก่อนหนึ่งวันเนี่ยเขาจะขายปกติแต่ไม่ลดเปอร์เซ็นต์
แม่นบ่
เออแต่ว่าถ้าปล่อยปุ๊บไปนี่
เอาเลขสามตัวไหม
เรียบร้อย เออ
คือตะกี้คือจับไปเพิ่นตะกอนน่ะเด้คือหนึ่งหนึ่งสามจังซี่แหมเออแต่ว่าสรุปจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ
เอ๊ะ
สองตัวบนสองตัวล่างเม็ดเดียววันที่สามสิบเอ็ดแน่นอนแต่ว่าคือบ่จับสามตัวเพิ่นนั่นในปัญหาเพิ่นอยากได้แนวทางไปซื้อก่อน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากจับสองตัวบอก
จับสามตัวไว้ตะกี้ก็จับสามตัวคือจังงั้นงวดน่ะก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
แอร์แอร์ เปิดแอร์เข้ามาเลย
หนึ่งเจ็ดสามกับหนึ่งหนึ่งสามแบบ
เอาขึ้นเลย
ประมาณนี้แหม
เออ
นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือแนวทางที่ผ่านมาเนาะอันนี้ก็สรุปตัวเลขอาจารย์สิงห์นะคะเนาะมาบนล่างเก้าหกหนึ่งชุด
มื่อนี้ยี่มื่อนี้ยี่สิบสี่เนาะ
ค่ะมันนี้ก็ยี่สิบสี่แล้วค่ะ
โอ๊ตโอ๊ตอีกหกมือเป็นยังไงบ่
โอ้ยสามตัวเพื่อนเนี่ย
เออ ฮะ
สามตัวเพื่อนเนี่ยค่ะ
สามสามตัวแต่ว่าบ่จับเนาะ
มีงานสามตัวบน
เออแต่บ่จับเด้
ค่ะก็ได้ก็ได้เอา
โอเค มาสิปล่อยให้
ค่ะเดี๋ยวผมก็ก็ได้ล่อล่อล่ออื่นๆ
แต่ว่า แต่ว่า ฮะ เออเอาโอเคเอาเจ้าบอกสมิคอยรู้แล้ว
ค่ะ ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
เออ
นะคะเนาะก็คือเลขอาจารย์สิงห์มือนี้สรุปไปแล้วที่ผ่านมาในคลิปก่อนๆนะคะนั่นก็คือ มีเก่ามีหกมีหนึ่งตามนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้เลขพ่อสิงห์ นะคะแคปหน้าจอไว้นี่ก็มีอยู่คำนี้แหละค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามือนี้สิมาจับให้ เอฟ ซี สามตัวจะเป็นตัวใดนะกันเพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามมาหลายนะคะเนาะงวดนี้เพิ่นว่าป๊อกอีกแล้วล่ะ
ปอกแล้วปอกแล้ว
ถูก
เฉลี่ยบ่คือหมูมันปอกโลดเด้เพิ่นว่า
นี่ กระสีประมาณนี้แล้วค่ะเนาะนี่
สาเหตุเบิ่งโซ่สาเหตุฟัง
นี่ค่ะกระสีประมาณนี้นะตัวเลขแต่ว่า
เพราะว่า
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเราจะทายอยู่
บน บนหนึ่งตัว
มาบนล่าง
ล่างหนึ่งตัวเนี่ยรอบที่สามสิบเอ็ดครับท่านผู้ชมเปลี่ยนคือบ่ให้ก่อนมันก็มีอยู่ในนี่แหละแต่ว่ากับพี่จะได้เอาเขาจะมาฟังอีกที่ฟัง confirm ฟันธง เอฟ ซี กับทักมาหลายว่าเจ็ดสามเป็นยังคือบ่เห็นคลิป ก่อนจะเห็นคลิปก่อนจะวิจารณญาณก่อนจะบอกกะฟังให้จบเพราะว่าพอสิงเพิ่นก็บอกตามในคลิปแล้วบางคนก็ไปจับจุดที่เฮาเว้าแม่จับจุดที่ว่าพอสิงคือเว้าเก่งแท้คือเว้า อันนั้นแท้เว้าแบบ มั่นใจแท้แท้เจ้าคือเป็นคือเก่งแท้ไปฟังแล้วตอนที่เพิ่นเว้าตอนนั้นบ่ฟังให้มันจบซะก่อนว่าเพิ่นเว้าจังได เอฟ ซี ไปเข้าจังหวะตัวเลขมันจะใส่อีกคือบ่เห็น ก็คือเพิ่นก็บอกแนวทางอยู่ว่าคุณต้องฟังให้จบแล้วค่อยมา วิเคราะห์ใหม่นะแต่แต่ละคลิปเนาะมันก็บ่คือกันมันก็หลากหลาย
ถ้าบ่มั่นใจก็บ่กล้าปล่อยให้คนแล้วเนาะ
เฮาเฮาก็ต้องเข้าใจความนึงว่าหนึ่งก็
แม่นบ่ เอามาเบิ่งนำกันเนาะครับสรุป
คือจะว่าถ้าเฮาบ่เว้าก็
มาบนล่างนะครับ
บ่ได้ยิน
ติดที่เก้า
แต่วิเคราะห์โลด
หกหนึ่งเนาะครับ วิ่งบนล่างเก้า
บางทีก็อาจจะถูกใจแน่บ่ถูกใจแน่ก็
ชุดเก้าตัวนี้
ตามสไตล์ให้มันเนาะ
หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้า
แม่ ตามสไตล์ไผมานะครับ
หกสามสี่เจ็ดสามเก้านะครับงวดหนึ่งเมษายนสองห้าหกหกครับ
เนาะ เอา จากนี่คือแนวทาง
อาจารย์สิงห์ครับผม อันนี้ก็เป็น
พอเดือนสกาวทั่วอะไรให้กับว่าอะไรอยู่นั่นล่ะ
หมายเลขบัญชีธนาคารเนาะครับเนาะ
ว่าอะไรก็สิได้ยินดอก
สี่สี่ศูนย์สองแปดเก้าหนึ่งศูนย์สี่สามนาะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ คุณอัมพรธรรมวงศ์เนาะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วนั่น
ผมอาจารย์สิงห์ครับ
เอฟซีก็อยากได้แต่ตัวเลข
ถ้ามันอยากซอยค่ากาแฟค่าปากกาก็โอนมาทางบัญชีนี้ได้เนาะครับ
นะครับ
ผม
มากับสายฟ้านะคะเนาะ
มาเบิ่งตัวเลขนำกัน สรุปมาบนล่างเนาะครับ
ปาที่ตามสายฟ้านั่นไง
เก้าหกหนึ่งครับผม
เดี๋ยวมันนี้ก็สิมาเอาตัวเลขให้แนวทางเลขสามตัวว่าพ่อสิงห์สิจับแบบใดให้
รอเนาะอันนี้ก็เป็นล่อนะครับเนาะ
เอฟ ซีทั้งบ้าน
ว่าเพิ่นสิเด็ดให้คู่ใดเนาะครับ คู่เดียวนะได้ยินว่าเพิ่นสิให้คู่เดียวครับงวดหนึ่งเมษายนสองห้าหกหกเนาะ มาถ่ายน้องกันครับผม
อันนี้ให้ยก
หวยก็
ให้เพิ่นสั้นเพิ่นก็ซื้อถือกันละ
อ๋อคุณพ่อให้ชุดสามตัวมาก่อน
เออ
สุดสามตัวเนาะครับ
ซื้อเลยค่ะ
ก็ผมมาวงเนี่ยมันซื้อได้อยู่เลยสามคู่นึง
ครับ ครับผม
ก่อน ก่อนใครโหลดนะ
แต่ตัวหนักเขามือสุดท้ายอยู่นี่ละ
<laughs>
ปล่อยแล้วแหล้วพ่อ
เออ ว่าบ่ได้มันจะซื้อได้บ่ได้แม่
บ่ได้บ่ได้
อันตรายเด้
เฮาสิซื้อบ่ได้
หมดแล้วเจ้ามือเรียบร้อยล็อกเลยเดี๋ยว
เอาไปซื้อก่อนเด้อ
รอรอก่อนนะครับเนาะ
เออมันซื้อได้อยู่มันบ่หลายคู่มันบ่หลายคู่
บ่ให้เจ้ามือได้เงินนำเอาบ่ตรงๆให้เขาได้แน่เฮาแน่
เออเออ
วันที่สามสิบเอ็ดค่อยเจอกัน
เขาสิได้เงินหลายเพราะหยังเพราะเฮาซื้อหลายตัว
อัน ตัวนั้นลงมืออัน
เดี๋ยวมื้อสุดท้ายเฮาจังไปเอาแขนๆเนาะ
บ่เลขกันเลขเลขเลขไทยพาณิชย์เอาลงบ่
ลงลงเลยครับ
ลง
เป็นหยัง
มันมันบ่ผิดจังเนาะ
ลงลงเลยครับลงสู่คลิปโลดค่าปากกาค่ากาแฟเนาะครับเนาะ
เออก็ให้มัน
โอ้ยเดือนสกาวก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
ลงรถว่าเป็นหยังว่าผิดคัน
แม่น
โอ้ยเจ้าเอ็ดมานั่นเขาเจ้าเข้า
เขียนน่ะ
ดีอยู่ขอบใจหลายเด้อ
มาเขาเจ้าส่งผู้ละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยผู้ละสองพันผู้ละพัน
คันเฮาบ่ คันเฮาบ่เฮ็ดจัง
อ่ะอ่ะ
เขาถือกน้ำได้
ซั่น
แม่
นั่น
บ่แม่นคันเฮาบ่เฮ็ดจัง
แม่แม่
เขาเจ้าถือ
ซั่น
ปองปอง
คลิปมาได้นั่น
มันออกคลิปเด้อแม่เด้อ
บ่แม่น เอาบ่คันเฮาบ่เฮ็ดจังซั่นเงินมันก็สิบ่เข้าทางบัญชีมันจะให้เฮาตามคุยส่วนตัว
เฮาก็สิบ่มีกำลังใจเนาะ
พอเฮาคุยส่วนตัวปึ๊บเขาสิเว้านำเฮาเองว่าคันถึงวันนี้เจ้าสิเอาหยังคันถึงวันนี้เอาหยังก็คือว่าแล้วแต่เพิ่นคันว่าเลขเฮาถูกนี่เขาโอนมาเป็นแสน
อย่าพูดมันเข้าคลิปค่ะคุณ เดือนสกาว
แม่เขาคลิปเด้
เข้าคลิปอย่าพูด
โอนมาเลยหมื่นจังซี้
เสียเด้
ความนอกความในอย่าพูด
จังซี้น่ะคนถือ
เอออย่าพูดพูดที่หน้ามันสั่งสรรค์
ความนอกความใน
เอาครับมาเบิ่งน้ำกันบาดนี้
เดี๋ยวให้มันประกาศซะก่อน
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นให้ใจร้อน
ถ้าเกิดไปเขียนตอนเพิ่นนั่น
จึง
เอายัดหนักซะ
นี่ละ เขียนจบก็เอาเลยไหมก็ต้องไปเกิน
บอกโอ้
ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเบิ่งจ้าๆแล้วก็สิไปเด้นี่
เออ
พ่อหูพ่อหูจักเพิ่นละ
เออ
เด้อฟ้าว
เนาะพอสิงเนาะ
ฟ้าวซื้อไว้เลยค่ะนี่นะท่อนี้มีท่อนี้
มามาจังมาบาทนี่
เอาครับผม
เอาเลยเจ๊แดงจะไปแล้ว
เอาร้อนๆจังบาทไปเลยที่ใดจะไป
รวยๆถูกหวยไปนำกัน
ไปนั่งมองเก่ามันจังมัน
เออ
นั่งนั่งหมองงานได้ป่ะ
มองมัน
บอกแล้วก็ตอบเลย
สบู่ก็ใส่ดีเลยครับสบู่เจ๊แดงนี่
ครับผม
ถูตัวถูตัวน้ำ
คันใส่ดีจังสิสั่ง
ขาวครับใส่ละขาวถือเรียก
มาสาธิตไหม
ไม่สิ
เอาค่ะท่าน
พร้อม
บ่ขาวซะบ่
ผู้ชมมาเบิ่งเลขสามตัวเนาะพ่อสิงห์ค่ะ
สร้างมาขายโลดมาตั้งไว้นี่
คอยจะ
เอา
เอามาตั้งไว้นี่
คอยจะขายของอยู่
บาทนี้สิสาธิตรอบที่สี่บาทนี่
ค่ะ
อันนี้จากหกจากหกตัวเหลือห้าจากห้าเหลือสี่แต่ว่าผมสิตัดให้เหลือสามวันที่สามสิบเอ็ดอันนี้คือเหลือสองตัวแล้วนี่เฉพาะบุญ
ค่ะเฉพาะบุญ
เออล่างนี่ก็อยู่นี่สองตัวแต่ยังเพิ่งตัดตัวหนึ่งถ้าตัดมือวันที่สามสิบเอ็ดนี่คือบนนี่คือล่างนี่คือสามตัวแต่ว่าว่าเต็มสูตรหนึ่งหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเอาเส้นหนาแต่ผมคัดมาให้ได้หนึ่งสามเจ็ดเส้นหนา
ค่ะ
หาคือบ่เอาใส่แน่
หาเป็นตัวรองโบใส่แล้วมันหลายผดมันมันจะออกอยู่นี่ละเลขนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่า
บัดนี้ตัวนี้วันที่สามสิบเอ็ดผมยังสีลงไหล่างคู่หนึ่งบนคู่หนึ่งแต่ว่าโทษเดินเลขวิ่งพันเหตุเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วิ่ง บน ล่าง
งวดที่แล้ววิ่งบนล่างสามค่ะท่านผู้ชมมาลุ้นว่าตัวไหน
เก้า
โอ้
โอ้ย
ห่วย
เป็นคือขี้ลายใช่ปะ
นะครับท่านผู้ชม
มันคือเข่าสอนมันคือบ่สอนซะบ่
เอาตามนี้ละ
อ้าวบาทนี่
เก้า เอ้า
บอกมา
บ่ฟ้าว่า
แม่แม่แม่
มือขึ้นฝันว่าเลขออกเก้าเก้าสามตัว
มาว่าไปนะ
วิ่งบนล่างเก้า ตัวนี้เก้าหกสามสี่ที่บ่มีคือเลขดับของผมเด้อที่มีคือเลขเด่นที่จะจับคู่ได้อยู่นี่คือออกสองตัวครับที่ผมจับให้บ่ถือก็ไปจับใหม่เลยครับ อันนี้ ความสอบของผมคือหกเก้ากับสี่เก้ามาบนครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือลาง ลางมือสุดท้ายที่ให้ให้คู่หนึ่งจากสองคู่สิเหลือคู่เดียว แล้วก็แล้วก็สิวงเด็ดๆให้อีกคู่หนึงอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
อืมแต่แต่ซ้ำนี่ก็แค่นั้นละมันเหลือสามตัวนึง
ออกทั้งสามตัวเฝ้าจัดค่ะท่านผู้ชมก่อน
เออ สามตัวตัวละสองร้อยกับหนึ่งแสนนะครับนี่
ก่อนเจ้าจะปิดรับเอาเรื่อยๆถูกหวยไปน้ำกันค่ะ
เออ ครับผม
เอาครับ ขอบคุณพ่อสิงห์ครับผม
ครับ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 
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสุขๆมันๆน้ำกันครับผม
สามสิบเอ็ดจึงพอกันเด้อสามสิบเอ็ด
ขอบคุณครับ
ครับผม